ผลสุดท้ายกายเราเท่านี้หนอ ทั้งสวยหล่อ ไม่เห็น เป็นแก่นสาร เหมือนความฝันชั่วครู่ อยู่ไม่นาน แล้ววายปราณ หมดสิ้น ทั้งอินทรีย์ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม สาธุชน ท่านบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมะหลังทำวัตรเย็น ของวัด พระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ มีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย โอ้นี่ก็ขอต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุทธิสงึมรำ จากจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้โหเข้ามาแล้ว ปะหน้าธรรมาสยังไม่ทันเสร็จ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่เขาเรียกว่า มาแต่หัวรุ่ง ไก่ไม่ทันโฮ พระสุริโยไม่จับขอบฟ้า ทางภาคเหนือนี่เรียกว่าตีนฟ้ายังเหมือนยกเตือ <laughs> ตีนฟ้ายก เรื่องเหมือนกับ ฟ้าตีแสงนี่นะ ฟ้ายังมาตีแสงเตือ ตีนฟ้ายังเหมือนยกเตือ ก่อนที่ พระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ย ก็จะมีแสงขึ้นมาก่อนเขาเรียกแสงเงินแสงทอง ขึ้นมาก่อนพระอาทิตย์ นี่เขาเรียกว่า ตีนฟ้ายก ทางภาคเหนือเรียกว่าโอ้ตีนฟ้ายก โอ้ตอนนี้ขอต้อนรับอาจารย์ หานรงค์ โสภณธรรมโม โอ้จากวัดพระสิงห์ยูเคประเทศอังกฤษ รันคอนเมืองรันคอนตอนนี้สร้าง โบสถ์จะเสร็จแล้วมุงหลังคาเสร็จแล้ว วันนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสมาโชว์บอกว่าเนี่ยหลังคามุงเหลือน้อยเดียวจะเสร็จแล้วนะ โอ้ วัดพระสิงห์ยูเคนะ อาจารย์กาย หรืออาจารย์หานรงค์ โอ้ยกมือมาแล้วสาธุสาธุนะโอ้โมทนาขอบคุณมากตามมาด้วยเณรน้อยสังเหลือ กราบ ไหว้สาครับ หลวงปู่ครับผม <laughs> มาละมาละหลวงปู่มาแล้ว ได้เป็นหลวงปู่แล้ววันนี้ จากเณรน้อยสังเหลือวัด ป่าแดงมหาวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ โอ้ขอฝากความคิดถึงนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูโคสิตปริยัตยาภรณ์ด้วย เจ้าอาวาสวัดป่าแดง เจ้าคณะตำบลสุเทพ เขตหนึ่ง เจ้าคณะตำบลนะ สมัยก่อนก็ สอนอยู่ที่มจร วิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอก อยู่ด้วยกัน ตำแหน่ง ท้ายสุดหลวงพ่อก็เป็นรองอธิการบดี ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ อย่างนี้ก็เกษียณมา อยู่วัดใครวัดมันเลยเนี่ย แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังไม่ออกจาก ตำแหน่งพระสังฆาธิการ ยังเป็นเจ้าคณะตำบลอยู่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ เพียงแต่ว่า ผู้พูดอยู่นี่ ลาออกหมดแล้ว ตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดฝายหิน ลาออกหมดแล้วเพราะ สุขภาพไม่ค่อยดีทำงานไม่ค่อยไหว ไปประชุมบ่อยๆนี่ก็โอ้ไม่ค่อยไหวนั่งนานก็ไม่ค่อยได้ นั่งนานไม่ค่อยได้ แต่หลวงพ่อพระครูโคสิตปริยัติยาภรณ์นี่โอ้ มีความ อดทนมาก นั่งนานได้ ไปประชุมได้ นั่งนานได้ไปประชุมได้ ผู้พูดนี่ไม่ไหว เดี๋ยวก็ประชุมนั่นเดี๋ยวก็ประชุมนี่ ไปบางทีไปไกลกลับดึกดึกดื่นดื่นตีหนึ่งตีสองยังไม่ได้หลับไม่ได้นอน เดี๋ยวตีสี่ตีห้าตื่นอีกแล้ว ไม่ตื่นก็ไม่ได้ไม่ทำก็ไม่ได้ ต้องทำวัดสวดมนต์ ทั้งงานในวัดทั้งงานนอกวัด งานของเจ้าอาวาสนี่เป็นงาน ตลอด24ชั่วโมง ตลอด24ชั่วโมง เงินก็โอ้เป็นภาระหนักเป็นงานหนัก เราทำมามากแล้วก็เลย หยุด ซะบ้าง ทำเพื่อตัวเอง สังขารก็ไม่ค่อยไหวหลงหลงลืมลืม ลืมน่นลืมนี่ <laughs> ละ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ เนื้อหาสาระของธรรมะวันนี้บันทึกเสียงล่วงหน้ามานานหน่อย น่าจะเป็นชั่วโมงนะนี่ เดี๋ยวก่อน อ๋อ เป็นถึงชั่วโมงละ รายการนี้จะออกเวลา 18:40 น.นี่ 18:02 น.แล้ว ไม่ถึงชั่วโมงแล้วเดี๋ยวรายการนี้ก็ออก อากาศ วันนี้ก็บันทึกเสียงล่วงหน้ามานี่ก็อยู่วัด นี่ดูจะลืมนึกไม่ค่อยออก นี่นะ ดอยวัดดอยสัพพัญญูโอ้ กว่าจะนึกได้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย กำลังเสร็จ นะไป เขียนหนังสือไปเรียนหนังสือมาตาลายหมด นี่อ่านไม่ค่อยได้เลยนี่ นี่นะ <laughs> ตาลายหมดเลยวันนี้ไปอบรมบาลี ประโยคสูง6 7 8 9นะ ปีนี้จะสอบประโยค6อีกทีหนึ่งตกมาแล้ว6ปี6ครั้ง แต่ไม่ได้สอบมา2ปีแล้ว ปี6 7 6 8ปี67 68ไม่ได้สอบ ปี66สอบหรือเปล่า ปี66 รู้สึกจะไม่ได้สอบนะ66 67 68มานี่ไม่ได้สอบ ก็จะมาสอบ69ในขาดห่างไป3 ปี เอาละวันนี้ก็ มาขึ้นหัวข้อใหม่ วันนี้ อสุภกรรมฐาน อยู่ในสมถกรรมฐานซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ กำลังนำพระภิกษุสามเณรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาทำ กรรมฐานอยู่ขณะนี้ นะ ขณะนี้ก็หมายถึงว่า 6:40 เป็นต้นไปนะถึง 7:10 นาที ประมาณ30 นาที ตอนเย็นนี่ทำน้อยหน่อยครึ่งชั่วโมง แต่ว่าตอนเช้านี่ทำ1 ชั่วโมง ตั้งแต่ ตี 4:30 ถึงตี 5:30 ก่อนทำวัดสวดมนต์ แต่ตอนเย็นนี่ทำหลังทำวัดสวดมนต์แต่ทำหนึ่งแค่30 นาที เป็นสมถกรรมฐาน พุทธานุสติในหมวดที่1คือหมวด อนุสติ10มี พุทธานุสติ ธรรมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวตานุสติมรณสติกายคตาสติอานาปานสติและอุปสมานุสติ ซึ่ง อุปสมานุสตินั้นพูดไปเมื่อวาน คือการเข้าไปสงบ สองอย่างเลย คำว่าอุป สมานุสตินะ สมะแปลว่าสงบอุปะแปลว่าเข้าไปสงบ ทั้ง สงบใจ สงบจิตเป็นสมาธิแล้วนะ และสงบกิเลส ดับกิเลส ทั้งหมดเรียกว่าสงบจากกิเลสทั้งหลาย สังโยชน์ทั้งหลาย หลุดพ้นเป็น เจโตวิมุตติ พ้นด้วยใจพ้นทางใจ สมถกรรมฐานนี้เป็นอย่างนี้ เนี่ยพ้นด้วยใจพ้นทางใจเข้าไปสงบทั้งหมด ถ้าเฉพาะ สงบ กิเลสเนี่ยเรียกว่า ปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นด้วยปัญญา แต่อุปสมานุสตินี้ทั้งสองอย่าง ทั้งสมถกรรมฐานทั้งวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งสงบ ด้วยใจ เจโตวิมุตติทั้งสงบด้วยปัญญา เรียกปัญญาวิมุตติ เพราะว่า ปัญญาวิมุตตินี่ จะหมายถึงว่าหมดกิเลสทั้งหลายเรื่องเพราะว่าเป็นการ รู้ด้วยญาณเขาเรียกปัญญาญาณ รู้กิเลสทั้งหมด กิเลสสามตัวราคะโทสะโมหะ และปลีกย่อยต่างๆสังโยชน์อีก10ประการเนี่ยหลักใหญ่ ทั้งหมด13นี่เป็นหลักใหญ่ อย่างอื่นๆก็เป็นปลีกย่อยประกอบ กิเลส เช่น ความหึงหวง ความตระหนี่อะไรพวกนี้นะ เป็นปลีกย่อยใหญ่ๆนะมี3เข้าไปสงบหมดแล้วปลีกย่อยไม่ต้องพูดถึง หมด ถ้า3ตัวนี้เข้าไปสงบ อันนี้เมื่อวานนี้ว่าผ่านไปวันนี้มา อีกหมวดที่2เขาเรียกอสุภกรรมฐาน กรรมฐานที่มี ซากศพ เป็นอารมณ์ ถ้าอยู่ในกายานุปัสสนาข้อที่6นั่นก็เรียกกันว่า นวสีวัติกา คือป่าช้าเก้า ก็เนี่ยอสุภกรรมฐานเนี่ย9อย่างไม่มีข้อสุดท้ายคือ อัฐิกะ ซากศพที่เหลือแต่กระดูกเนี่ยมันไม่มีใน นวสีวัติกาหรือ ข้อสุดท้ายข้อที่6ของ กายานุปัสสนานะ ทีนี้แต่ว่านี่ ในสมถะในหมวด ที่2เนี่ยอสุภกรรมฐานเนี่ยมีเพิ่มเข้ามาก็คืออัฐิกะ ซากศพที่เหลือแต่กระดูก ถ้าใน ธรรมนาวาวังของสำนักพระราชวังนี้จะเป็นข้อที่5เหลือแต่กระดูกในข้อที่5ในธรรมนาวาวังนั้นจะมีข้อที่6อีกข้อหนึ่งก็คือกระดูก แตกสลายทำลายไปหมด ลงไปสู่ดินหมด อันนั้น ไม่มีอะไรเลย กระดูกสลายหมดเลย ลงไปสู่ดิน นะกระดูกลงไปสู่ดินหมดเลย เหมือนบทประพันธ์ที่ว่าไว้ ปาหน้าธรรมะไว้วันนี้ ผลสุดท้ายกายเราเท่านี้หนอ ทั้งสวยหล่อมิเห็นเป็นแก่นสาร เหมือนความฝันชั่วครู่อยู่ไม่นาน แล้ววายปราณหมดสิ้น ทั้งอินทรีย์วันนี้หมดเลยอินทรีย์ก็ไม่เหลือ <laughs> จะไปเหลืออะไรร่างกายนี้ไม่มีอินทรีย์จะมีอยู่ได้ยังไง นั่น ทั้งกระดูกทั้งอินทรีย์อะไรทั้งหลายหมด ไม่มีเหลือหลออะไรเลยอันนั้นของ สำนักพระราชวังนะ โครงการปูทางสู่การตื่นรู้ ธรรมนาวาวังนี่นะ แต่อันนี้เป็นหลักที่มาในพระไตรปิฎก พระพุทธโฆษาจารย์จากประเทศอินเดียนี่ไป รวบรวมมา40อย่างนี่ อสุภะ10นี่เป็น10ใน40ในพระไตรปิฎกจริงๆนั้นมีถึง101ข้อ นะ101ข้อ แต่นี่เอามาแค่40แล้วก็10เนี่ยเป็น10ใน40นั่น <coughs> เอามาเริ่ม ข้อที่1เริ่มข้อที่1กัน อุทุมาตกะ อันนี้ว่าอยู่บ่อยๆเวลาพูดถึง ธรรมนาวาวัง ก็ว่าเรื่องนี้ไปด้วยเป็นการเปรียบเทียบกัน ให้เห็นชัดเจน ว่าที่ธรรมนาวาวังนี้ก็เอาไปจากพระไตรปิฎกนี่แหละ แต่เอาไปเปลี่ยนคำ เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนคำพูด อุทุมาตกะนี้ พองขึ้น หลังจากที่ วิญญาณออกไปแล้ว ลมออกไปแล้ว ไม่เข้ามาแล้ว ที่เราพิจารณากันอานาปานสตินะลมเข้าลมออกกันนะหมดท่าเลยทีนี้ไม่มีแล้ว อานาปานสติทำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่มีลมเข้าลมออกสักอย่างหนึ่ง ไม่มีลมเข้าลมออกสักอย่างเลยนะ ลมออกไปหมด แล้วก็ อะไรที่ออกมันจะเหลืออยู่นี่สองอย่างนะ ลมออก ไฟ ออก ไฟออกหมด ไม่เหลือเลย ตัวนี้เย็นเลย ตัวนี้เย็น หลังจากเย็นแล้วก็มันจะอืดพองขึ้น เขาเรียกอุทุมาตกะ อันนี้เป็นข้อที่สองของ สำนักพระราชวังเนี่ยธรรมนาวาวังนี้จะเอาตั้งแต่ข้อนี้ไป ข้อนี้เป็นข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งเอาเรื่องหมดลมหายใจ เอาตอนตาย ตอนนั้น ถ้า ไฟยังอยู่น้ำไฟยังอยู่ลมยังอยู่แต่มันหมด ลมไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็ขอต้อนรับ ผู้ใช้นามปากกาว่าสมศักดิ์ มหา วันชัย โอ้โมทนาโมทนาเป็น พระหรือเปล่าไม่รู้เนาะเนี่ยเพราะว่า โปรไฟล์ มีรูป ดำๆไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นพระหรือเป็น ฆราวาส นี่ต้องขออภัย ถ้าเป็นพระก็ขออภัยด้วยสมศักดิ์มหา วันชัยอันนี้ก็เป็น FC เก่า นานแล้วไม่เข้ามานี่เป็น หลายเดือน หลายเดือนสมัยอยู่ต่างประเทศนู้นละ รู้สึกว่าสมัยอยู่เยอรมัน ปีนี้แหละนะต้นปี สมศักดิ์มหาวันชัย จะต้องกลับไปดูโปรไฟล์ สมศักดิ์มหาวันชัย สมศักดิ์ มหาวันชัย ขอโมทนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง นี่เปรียบเทียบกัน ข้อที่หนึ่ง อุทุมาตกะเป็นข้อที่สองของ เนี่ยรายการธรรมนาวาวัง <coughs> เขาเรียกว่าพิจารณากาย6ขั้นตอน นี่เขามี6ขั้นตอนนะอันนี้ตั้ง10นะ ข้อ1นี่ไปเป็นข้อ2ก่อน นี่เขาจะใช้คำว่า น้ำดันดินนี่ ไม่ได้ใช้อุทุมาตกะไม่ได้ใช้ว่า นี่นะละซากศพที่ ก็คือพองนั่นแหละซากศพที่มันพองขึ้นมาแต่ใช้คำ ต้นนั่นอีกหน่อยคือน้ำดันดินขึ้นมา น้ำดันดินยังไงก็คือน้ำที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ย มันก็จะดัน ในส่วนที่เป็นดินให้พองขึ้น ส่วนที่เป็นดินให้พองขึ้นความจริงก็มันคือมันเน่านั่นแหละ เนี่ยมันเริ่มจะเน่าละ เนี่ย เริ่มจะเน่า มันก็มีอาการพองขึ้น ตรงนี้ เรียกว่าอุทุมาตกะ นะ ซากศพ ที่ไม่งาม ในสภาพที่พองขึ้น นะ อืดมีคำว่าอืดด้วย <laughs> ในสภาพที่พองขึ้นอืด นี่จากหนังสือ พจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ อาจารย์ หลวงพ่อประยุทธ์ประยุทธ์โต วัด ญาณเวศกวัน จังหวัดนครปฐม แต่เดิมพระเดชพระคุณเป็นคนสุพรรณบุรีนะ อยู่วัดบ้านกลาง อยู่วัดบ้านกลางอำเภอ รู้สึกจะเป็นสามชุกนะ รู้สึกจะเป็นสามชุกวัดบ้านกลาง จังหวัดสุพรรณบุรีเคยไปดูมาแล้ว เคยไปดูบ้านเก่า ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาแล้ว ตอนนี้เขาก็เก็บไว้เป็น ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เอาหนังสือเอาผลงานของพระเดชพระคุณเจ้าคุณสมเด็จไปแสดงที่นั่น หนังสือนี่ที่ท่านได้พิมพ์หลงเหลืออยู่ก็แจก ปีนั้นไปเยี่ยมชม ได้หนังสือมาหลายเล่ม โดยเฉพาะก็หนังสือนี่เนี่ยอย่างเงี้ย พจนานุกรมพุทธศาสตร์เนี่ย พระเดชพระคุณจะรวบรวมจากพระไตรปิฎกมาจะบอกไว้ด้วยว่า โอ้นี่มาจากพระไตรปิฎกเล่มนั้นเล่มนั้นอย่างนี้นะ นี่336นี่ เป็น335 336เป็นลำดับของ กรรมฐาน40มาในคัมภีร์วิสุทธิมรรค หน้าที่178นี่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคอย่างนี้นะ พระเดชพระคุณก็ไปรวบรวมมาจาก พระไตรปิฎกจากหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ จากเล่มนั้นเล่มนี้ นี่ก็ข้อที่หนึ่ง ดูไปดูมาหมดเวลาได้หนึ่งข้อวันนี้ <laughs> คุณโยมสมศักดิ์มหาวันชัย นะก็เป็น ท่านสุดท้ายเข้า สู่ รายการในวันนี้โอ้ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง โมทนาเป็นอย่างยิ่งแล้วก็หลายๆท่านที่ผ่านไปแล้วอาจารย์กาย สามเณรน้อยสังเหลือ เณรสังน้อยสังเหลือวัดป่าแดงอย่างนี้โมทนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง มาดู ข้อคิดท้ายรายการวันนี้ <laughs> ป่าหน้าธรรมาสไว้ จาก ไพวัน พุทธกัง นี่นามปากกา ที่ว่าไพวันพุทธกัง บอกว่า ผลสุดท้ายกายเราเท่านี้หนอ ทั้งสวยหล่อไม่เห็นเป็นแก่นสาร เหมือนความฝันชั่วครู่ไม่อยู่นาน แล้ววายปราณหมดสิ้น ทั้งอินทรีย์ ก็เหมือนกับมาพูดถึง ซากศพในวันนี้ ซากศพในวันนี้ตอนนี้นี่เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบว่า หมดสิ้นแล้ววายปราณแล้ว ทางอินทรีย์ก็ไม่มีแล้ว ขออำลาพรากจากผู้ชมฟัง ที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกาย สดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติ เพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพาน พ้นเกิดตายในวัฏสงสาร บรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร